ยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องที่เป็นศูนย์กลางสำหรับคนรักรถทุกคน ที่นี่เรามีข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุดให้คุณได้รับชม และวันนี้เราภูมิใจนำเสนอ HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ได้สร้างความประทับใจในตลาดรถยนต์ระดับกลางด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของรถรุ่นนี้ตั้งแต่ภาพรวมจนถึงรายละเอียดที่สำคัญ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า HTMS สินสมุทรได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความทันสมัยและความดึงดูดใจสูงสุด ภายนอกของรถโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบ Adaptive ที่ให้แสงสว่างที่ชัดเจนกระจังหน้าที่มีดีไซน์ทรงพลังช่วยเพิ่มความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีใหม่อย่าง Pearl White Metallic และ Deep Ocean Blue ที่เพิ่มความหรูหราในส่วนของราคานั้น HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับฟีเจอร์ที่ได้รับ เครื่องยนต์ของ HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จที่สามารถผลิตกำลังได้ถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดช่วยเพิ่มความราบรื่นในการขับขี่ และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ปรับได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือบนถนนที่ท้าทาย ระบบนี้ยังทำให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันอยู่ในระดับที่น่าพอใจ โดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ลิตรและในสภาพถนนที่เหมาะสมสามารถทำได้ถึง สิบเจ็ด กิโลเมตร ลิตร ภายในของ HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า นั้นสะดวกสบายและเต็มไปด้วยความหรูหรา เบาะหนังระดับพรีเมียมที่ปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบอุ่นเบาะทำให้การขับขี่ในทุกสภาพอากาศเป็นไปอย่างสบาย ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ อีกทั้งยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่ใหญ่พอสำหรับการเดินทางในครอบครัว รวมถึงการออกแบบที่รองรับการจัดวางสัมภาระในลักษณะที่หลากหลาย ระบบ Infotainment ของ HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสอง นิ้วที่ตอบสนองได้รวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงที่คมชัด เพิ่มความเพลิดเพลินให้กับทุกการเดินทาง ในส่วนของความปลอดภัย HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า ไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้รถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบช่วยจอดรถที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ HTMS สินสมุทร สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่รวมความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ นี่คือรุ่นที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมทดลองขับเพื่อสัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่า แล้วพบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ก่อนใคร สวัสดีครับ ค่ะ